แต่ปัจจุบันก็ยังต้องมีวิธีการรักษาที่เราเรียกว่าใส่ CPAP ถ้าใครใช้ได้จะดีมาก นี่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับ จะมีวิธีการสังเกตดูหลาย ๆ อัน แม้จะนอนหลับเราก็รู้สึกตอนเช้ามันเหมือนนอนไม่สนิท ถ้าคุณฟังดูแล้ว เอ๊ะ มันน่าจะเป็นเราหรือเปล่า ก็ลองตั้งกล้องดู ถ้าเราเจอคนไข้ความดันโลหิตสูง ซักประวัติเจอโรคหยุดหายใจขณะหลับพร้อมกับอ้วนเนี่ยพูดได้เลยว่าการให้ยาความดันป่วยการเลยนะครับ มันไม่มีวิธีที่จะแก้ได้ ไม่มีทางจะเอาชนะได้ ถ้ากลางคืนคนไข้ยังคงนอนไม่ได้อยู่ดีนะครับ อันนี้ต้องแก้ที่ต้นเหตุเลย ก็คือถ้าอ้วนต้องลดน้ำหนัก แต่ปัจจุบันก็ยังต้องมีวิธีการรักษาที่เราเรียกว่าใส่ CPAP ดูในภาพนะครับ อันนี้คือเราเรียกว่า CPAP นะครับ หรือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการทำให้หายใจ เมื่อไหร่ก็ตามเราหยุดหายใจลมก็จะพ่นเข้ามา ข้อเสียของ CPAP ก็อยู่ตรงนี้แหละ เราคุณจะใส่ได้หรือเปล่านะครับ จากประสบการณ์คนไข้สักประมาณ1 ใน 5 เท่านั้นที่จะใส่ได้สม่ำเสมอ เพราะมันเสียงดัง แล้วเวลามันเข้าเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะลมมันจะเข้าตลอดนะ ลมหายใจเข้า ลมมันพัดเข้าเราก็ยังโอเค ตอนเราหายใจออกเนี่ย CPAP ก็ยังพ่นลมเข้าไปอีก มันก็รู้สึกสวนๆ เหมือนเวลาเรานั่งรถเมล์แล้วเราเอาหัวออกไปนอกรถเมล์แล้วก็มีลมพัดเราจะรู้สึกหายใจลำบาก ไหนจะเสียงไหนจะความแห้งของอากาศ ถ้าใครใช้ได้จะดีมาก คนที่ใช้ได้สม่ำเสมอจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหลับโคตรสบายเลย ไม่เคยหลับสบายขนาดนี้มาก่อนฝันได้ทุกเรื่อง แต่ถ้าคนใช้ไม่ได้ก็จะทุกข์ทรมานต่อไป นี่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับ มันไม่ได้ง่าย เพราะว่าตอนหยุดหายใจเราไม่รู้สึกตัว เพราะเรานอนอยู่นะครับ แต่อาจจะมีวิธีการสังเกตดูหลาย ๆ อัน รวมทั้งการลองตั้งกล้องอัดวิดีโอตัวเองดูก็ได้ว่า หายใจต่อเนื่องหรือเปล่า บางคนใส่นาฬิกานะครับ พวกนาฬิกาสปอร์ตทั้งหลายที่มีการวัดชีพจร วัดออกซิเจนนี่ก็ช่วยได้นะ ในแอปเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าหยุดหายใจขณะหลับเป็นการสกรีนเบื้องต้น แล้วเราก็เอาผลเนี่ยไปลองปรึกษาแพทย์ดูอีกทีนะครับ ว่าเอ๊ะฉันเป็นจริงหรือเปล่า ซึ่งสุดท้ายอาจจะต้องไปนอนในโรงพยาบาลเพื่อวัดสิ่งที่เราเรียกว่า sleep lab นะอันนี้จะมีวัดคลื่นไฟฟ้าสมอง มีคลื่นไฟฟ้าหัวใจ วัดออกซิเจนปลายนิ้ว แล้วจะดูว่าเราหยุดหายใจกี่ครั้ง วัดระดับความรุนแรง และถึงจะออกแบบการรักษาได้ ในเบื้องต้นถ้าสงสัย 1 เราอ้วนหรือเปล่า แม้จะนอนหลับเราก็รู้สึกตอนเช้ามันเหมือนนอนไม่สนิทนะครับ แล้วก็จะคอหักพับอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญที่เจอบ่อยมากนะ คนไข้ส่วนใหญ่จะไม่เคยฝัน พอถามว่าเคยฝันไหมคำตอบก็คือจำไม่ได้ แต่จริงๆจำไม่ได้ไม่มีหรอก จริงๆคือไม่ฝัน สาเหตุทำไมไม่ฝันก็คือไม่เคยหลับลึกไปถึงระดับนั้นสักที เนื่องจากโดนสะดุ้งตื่นทุกครั้ง ยิ่งถ้าใครไม่ฝันเลยนะครับ บอกโหไม่ฝันมาเกือบ 10 ปีเลย อันนี้ถือว่าเป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับหรือ sleep apnea แบบเข้าขั้นรุนแรงมากนะครับ อันนี้ค่อนข้างชัวร์ ถ้าคุณฟังดูแล้ว เอ๊ะ มันน่าจะเป็นเราหรือเปล่า ก็ลองตั้งกล้องดู หรืออาจจะเอาอุปกรณ์ถูกๆนะครับ Fitbit นี่ถูกมากนะ ไม่กี่ร้อยบาทเนี่ย สามารถได้ออกซิเจนเราได้ ขณะที่เรากำลังนอน คุณก็ใส่แล้วเช้ามาดูแอป มันมีช่วงไหนบ้างที่ออกซิเจนตกลงไปต่ำกว่า 95% อันนี้เริ่มสงสัย นะครับ เสร็จแล้วก็เอาผลเนี่ยมาคุยกับแพทย์แล้วลองไปตรวจดู ต้องรักษานะครับ หลายๆ รายเนี่ยเป็นโรคความดันโลหิตสูงที่ไม่ทราบมาก่อนเป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับ อันนี้ไม่ดี หลายๆ รายเห็นคู่ตัวเองนะครับนอนกรนอยู่ดีๆแล้วก็หยุดกรนไปอยู่พักๆก็รู้สึกว่าดีไม่ใช่นะครับ ตอนหยุดกรนเนี่ยหมายถึงว่าหยุดหายใจไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยดี ถ้าเขาเข้านอนก่อน คุณเข้านอนทีหลังคุณก็มาสังเกตดูก็ได้ว่าหน้าอกเขามีการกระเพื่อมหยุดหายใจหรือเปล่า ถ้าเป็นมันรักษาได้นะครับ ควรไปเจอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะ แล้วก็ขออนุญาตอวยพรคนที่คิดว่าตัวเองใช่แล้วไปหาแพทย์นะครับ คุณกำลังเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้องนะครับในการรักษาโรคที่มันรักษาได้ แล้วก็ป้องกันโรคที่จะเกิดอันตรายมากกว่านี้ สวัสดีครับ ฉลองยอดวิวเกิน 100,000 นะครับ ดีใจมาก ๆ นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ